สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจของ X Dumpsing ด้วยนะครับผม อ่ะอันดับแรกก็ติดตามทางอ่า YouTube ก็ได้ทาง เพจ X Dumpsing ก็ได้นะครับผม วันนี้จะมาเล่าเรื่องพี่น้องแบบโคตรฮา <laughs> แบบบอกเลยว่าโคตรฮามาก <coughs> แต่ดันนั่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 นนี่พี่น้อง น่าจะรู้ดีใบขาวๆนี้คือใบจบปริญญาเอก <laughs> ใบจบปริญญาเอกพี่น้องเอ้ย โดนไปสองร้อย ยับ ยับงานนี้ยับ ผมไม่โทษใครหรอกครับผม อ่าเขาเขียนมาว่าอะไรนะสภ.บ้านกรวด วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนหกสี่ ได้รับปรับเงินจากนายอนุชาสอนจันทร์นี่ <laughs> ไม่ต่อภาษี ประจำปี <laughs> โอ้ตายให้ยับ งานเนี่ยยับยับยับมากอ่ะ นี่ครับโดนข้อหาไม่ต่อภาษี ประจำปี <laughs> กูขับทุกวันทำไมกูไม่ดูป้ายพรบวะ โอ้โห สูตรไหนวะเนี่ย ให้ดู นี่ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ามิถุนา <laughs> มันผ่านมาสามเดือนแล้วเอ็กดัมซิงเอ้ย โอ้โหยับยับงานเนี่ย มิถุนา มกรากุมภา มีนา นี่ หมดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา <laughs> เดือนนี้มันเดือนไหนแล้วเอ็กดัมซิงเอ้ยยับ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 เมนตีน โหยับมากอะ ผ่านไปสามเดือน <laughs> กูก็ออกไปถ่ายคลิปทุกวันทำไมกูไม่รู้ว่าเนี่ยกูขับรถทุกวันเนี่ย อ่าก็ข้อหานี้ครับ ไม่ต่อภาษีประจำปีซัดไป สองร้อยบาท เมื่อวานนี้เราก็มาแถวๆประโคนชัยนะ แต่ก็ไม่เจอตำรวจนะ ถ้าไม่เจอตำรวจวันนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่าภาษีรถตัวเองหมด ได้สามเดือนแล้ว <laughs> โอ้ เสียค่าตรวจสอบไปเลย ให้ตายสิ เจ็บอย่างหนัก พอดีว่าผ่านมาเจอช่างเอี่ยวอีกช่างเอี่ยวถ่ายรูปอีก <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยยับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประโคนชัยนะอยู่โลตัสนะครับทุกคน แม่ถือว่าจะจ้านเลยตำรวจแบบ แล้วทำไมมึงไม่ต่อผมก็เอ๊ะผมก็เลยบอกไว้ว่า ถ้าตำรวจไม่ดูให้ผมวันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าภาษีรถผมหมด <laughs> เหมือนว่าเราไม่ใส่ใจเลยเนาะถ้าเหมือนจะไม่ใส่ใจแล้วเพราะเราก็ขับรถทุกวันน่ะ โอ้ยยับ พอดีผ่านมาเจอช่างเอี่ยวอีกช่างเอี่ยวหัวเราะเอาต่ออีกมาเนี่ย <laughs> ยับยับไม่รู้ว่า วันนี้เราจะไปไหนนี้อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเนี่ยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับจ่ายเงินไปแล้วสองร้อย แต่ใบสั่งนี้มันยังใช้ใช้ใช้ได้อยู่ถ้าเราเจอด่านหน้าเราก็เอาใบเนี้ยยื่นให้เขา ว่าเราเสียค่าปรับมาแล้ว แม่มีการบอกว่าตาแดงๆเนี่ยเดิมมาหรือเปล่าเอาประหลอดมาเดี๋ยวเป่าให้ดู <laughs> เป่าจนประหลอดแตกครับ แหมวิธีการเป่านะ มันจะเป็นเครื่องเป่าแล้วก็เอาหลอดเป่า อย่างนี้นะ <laughs> โคตรเท่อะ ช่วงนี้ครับ ช่วงยุคประหยัดครับ เรากลับจากนี่ไปเราต้องไปต่อละทุกคน น้องๆก็มาเตือนภัยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขับรถอย่าเพลินเดี๋ยวเพิ่มเติมใบสั่ง <laughs> เอ้ยให้ตายเถอะ ไอ้เรื่องไม่น่าเสียมันก็เสียเนาะ ไอ้เรื่องสับเพ่าของเราเองแหละเราไม่ได้โทษใครหรอกเพราะเราก็ขับรถไปถ่ายคลิป YouTube ทุกวัน แหมถือว่าจะจ้าเลยช่วงนี้ก็หัวหน้าโจโรยก็จะมาแจ้งข่าวนะครับผมหัวหน้าโจโรยก็ยังไม่ออกงานนะครับช่วงนี้ น่าจะบำรุงรถก่อน <coughs> น่าจะบำรุงเจ้าแคทนะครับ น่าจะไปลงงานหลวงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยับ <gasps> จัดไปสองร้อยผมต้องไปหาล้อเปลี่ยนอีกนะ ไปตลอ ให้ตลอต่อให้ครับเดี๋ยวไปต่อแถวบ้านกวด นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณตำรวจมากครับที่ เอ่อมาเช็คอ่าใบพรบให้นะครับผม <laughs> ก็ก็เสียค่าเช็คไปก็สองร้อย เขาบอกว่าใบพรบมึงหมดอายุแล้ว <laughs> โอ้ย หมดคำสีเวากับเอ็กดัมซิงแล้ว หมดคำสีเวา เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ถือว่าอันนี้เลย เป็นชีวิตติดใจเลยแต่ อันนี้ยังไม่หมดนะประกันยังไม่หมดที่แรกผมนึกว่ามันหมดพร้อมประกันไงพอปีที่แล้วไปต่อพร้อมประกันพอดี ผมก็เลยคิดอย่างนั้นไป แหมเดี๋ยวมาดูงี้ตำรวจบอก มึงขับมาได้ไงนะสามเดือนนะใบพรบมึงขาดเนี่ยมึงไม่โดนตำรวจบ้างเหรอบอกไม่เคยโดนครับ ผมก็ไปทั่วนะครับ เพราะตำรวจก็ไม่ตั้งด่านนะครับเพราะผมเพิ่งมาเจอวันนี้แหละแบบดวงจะซวยอ่ะ ดวงมันจะซวยอะไรมันก็ซวย นะ คนเทิบเทิบ <laughs> นี่แหละชีวิต อ่า รถคันเนี้ยผมถ้าตำรวจตั้งด่านกวักให้ผมเข้าช้ายซ้ายนะ ผมต้องเตรียมตังค์ไว้แหละเพราะ เป็นรถสนิยมตำรวจมากคันนี้ <laughs> ล้อยื่นนี่ครับไม่ทำตามกฎครับดัดแปลงครับ ล้อยื่นครับ ทุกทีผมโดนนะผมจะโดนล้อยื่นมากนะครับ วันนี้ ไม่ได้โดนล้อยื่นนะล้อยื่นแม่งไม่เอา แม่งมาเอาพรบไอ้เย็ดคก <laughs> ตอนนี้ก็พาเด็กๆมาซื้อชุดนักเรียนนะครับผม ก็โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วเราก็ไม่เดินครับให้ให้เจ๊พาไป ผมแบบว่าไม่ชอบเดินแบบนี้อยู่แล้ว ยับเมนเตนได้ ตำรวจ โดนที่ไหนไม่โดนครับโดนบันกรวด <sighs> เศร้าใจจังอ่ะ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้ติดตามผลงานคลิปหน้าครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube X Dumpsing แล้วก็เพจ X Dumpsing ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ แก้ว